ปากหน้าของเขาหน้า ร่วมเดินทางไปกับหมอลำใจเกินร้อย ขอบคุณคณะผู้จัดครับทีมงานพระประแดงโปรโมชั่น ความเมตตากับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับได้มีโอกาสนำคาราวานความสุขมาให้พี่น้องแฟนๆค่ำคืนนี้ครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ดีๆตรงนี้ ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกนายนะครับ รักษาการรักษางานผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหน้าหาหนาเวที เสียสละเวลาอันมีค่าเสียสละที่นอนอันอ่อนนุ่มออกมานั่งเป็นแห้งใจชมผลงานการแสดงร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมหมอลำใจเกินร้อยขอเป็นตัวแทนของคนอีสานสืบสานวัฒนธรรมให้คงอยู่คู่กับคนอีสานตามนานเท่านานครับ
มองมองมองสายตาและจ้องแล้วก็มองประสานเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อคำหวานเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไรจ๊ะเห็นกันละไม่นานเท่าไรเราสอนรักปากสวงในหัวใจของพี่ดูสิเต้นดังตึกตักตึกตักตึกตักชักทำให้ชายเขาไหวเขาวนเหมือนเหมือนคนละทุรนทุรายมองมองมองสายตาและจ้องหลักมองประสานเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อคำหวานเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไรช้าเห็นกันละไม่นานเท่าไรเธอสอนรักปากสวงในหัวใจของพี่ดูสิเต้นดังตึกตักตึกตักตึกตักชักทำให้ชายเขาไหวขบวนเหมือนเหมือนคนละตุรนตุรายไม้เห็นซ้อนวังจ้องเจ้าเด้อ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 นางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เป็นอย่างเด้อสิมากีดกันทางไอ้บ่แค่ย้อนหักแท้แนวแน่ใจชายบ่ลงเกินบ่ทำลายหีดของเดิมเขาวังเจ็ดเจ้าเจ็ดดองจะแต่งขับแพงก็อยากหาไว้แต่งนางรักจริงวังแต่งน้องสาวไม่ลวงหลอกเจ้าไม่ร้าวไม่ร้อนลมปากกับใจยอดหญิงช่างเหมือนน้ำกลิ้งอยู่บนใบบอนสามวันวางเว้นดนตรีหากน้องนารีเปลี่ยนใจเสียก่อนความรักของเจ้าซ้ำไว้เหมือนตอนใกล้ไฟไม่หมดแน่นอนเชื่อมากกลุ่มตายแต่ก่อนรักกับงามงอนต้องนอนปวดใจใครได้น้องเป็นคนจองเจ้าก่อนใครได้น้องเป็นคนจองเจ้าก่อนจะได้นอนจะกายไปนอนสองบุญเขาแม่นไปเจ้าเป็นสู่ปล่อยเรื่องผัวจะได้มานุ่มตัวให้พี่ใจอูเก่าเคยของเจ้าเคยสดใสอ่องตองย่ำของเจ้าเคยสดใสอ่องตองสีเขาและน้องยังมีทองเต็มสีโอ้แบบนี้ไผที่สิทนไปย้อนลงคนอุบายจะได้มานอนกลุ่มกลุ่มนานาน้ำตาไหลนองอีลุมตุ่มปองมีท้องมีใจน้องเอยินว่าสุขเอาแต่สนุกมาเลยอุกหัวใจเพียงเตือนและให้คิดก่อนทำเพียงเตือนและให้คิดก่อนทำชิงทุกก่อนหามรวดเร็วเกินไป หากมาไปหาพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่เสียอกเสียใจ อาปายและใครนะคนเขานินทาเจ้าหน้าไว้ไหนพี่เองก็ได้แต่ใจพี่เองก็ได้แต่ใจลองมองข้ามไปเรื่องประเพณีขยาที่เป็นแนวนี้แนวคนสตรีคนไม่มีทางทักให้เขาก็ให้เบิ่งหน้าดินทาให้ลำเพียงเอียงฝันไฟก็ยังได้ห่วมเย็นฝันไฟก็ยังได้ห่วมทางคำรถในเกมองบินเซินพี่ฮักลอยเวิร์นสิเดินกลุ่ม สิเดินกลุ่ม เอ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  พี่น้องปรบมือสวดๆให้กับการแสดงหมอลำใจเกินร้อยแน่ ครับ เป็นจะไหนเลยเนาะตั้งแต่ต้นจนจบหวังว่าสิถืออกถือใจพี่น้องซึ่งเมื่อนี้ลูกหลานก็ตั้งใจแล้วก็ผลงานปีที่แปดทุ่มเทสรรพกำลังเพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุดแต่หากมีบอลไหนผิดพลาดขอกราบประทานอภัยพี่น้องสามารถแนะนำได้เพราะว่าพี่น้องคุณผู้ชมทุกทุกท่านคือคนสำคัญในเมื่อนี้ครับอีกหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเตยอย่างเดียวพี่น้องสวดๆแน่ ขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นนะครับฉะนั้นพี่น้องอย่าเป่าเมื่อและพรุ่งนี้ไปต่อกันที่หมอชิดสองเอาศิลปินเข้าออกมานะครับเริ่มต้นจากพระเอกอาร์ตอัธชัยน้องไส้แท้ๆของแอนอรดีครับจอบลอยครับ
ขอเสียงคนมากมวนนะครับ คนรอพี่บ้างอย่าหาทางแม่ ไป ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบเลยสิลงบ้านรอบ่นานเลยน้องเมียเพอเจอกันไหมคำเออ ถึงบ่เป็นเมียใหญ่พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอายแม่นดังกันเนื้อนอ คนงามเออ
ขอเสียงคนลอยผัวลอยเมียมาฟังลำหน่อยเร็วโอ้ย
ก็เป็นตะมวนแต่นอกฟังเนี่ย เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสามัยเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใจเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะที่จะไปหา ที่รักจ้า อย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยป่าเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาพี่บางทางน้องอย่างเอาคอยและเจ้าหูกันแค่สองคนรักกันมานะดนบ่อยมีรอยดาว ยอมเสียสาวให้ไม่แก่ใครทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแก่ ชื่นชมแล้วรถรักไม่จางบางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกและเติมด้วยความฝันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางคืนเพื่อเพ้อไปหลายเราบางคืนเพื่อเพ้อไปหลายเราละเมื่อเอิ้นซื้อเจ้าจนเมียหายเมียทาป้อนหามใจที่เศร้าคิดผู้เบาทำหัวใจบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไร ก็เมียพี่เหมือนกันความสัมพันธ์สองเราอยากกลัว ไงว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวาน อย่าน้อยใจ
เออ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 
เป็นจังใดถือว่าเป็นแม่อายเป็นจังไหนถือว่าเป็นแม่อายบ่หมายวางป่าปล่อยอดทนเด้อผู้หน่อยเห็นใจอายแน่นอนพี่ก็รอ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 พี่ก็รอรอปล่อยลงบาน คิดถึงตาหวาน พวกแรงสาว
ขอบคุณป้ายไฟบ้านปามี่ลินลดานะครับบ้านฮักพีเอ็ม ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับทุกบ้านทุกชมรมครับบ้านเอบีพี่น้องบ้านแฟนบอยศิริชัยบ้านฮักศิลปินทุกทุกคนของหมอลำใจเกินร้อยครับ เสียงเสียง
เอา ใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้ แล้วทำไมไม่ มา ได้ยินเสียงวิวก็กา หัวใจลายเด้ทางนองลมที่ต้องนำมาบ่อยๆก็ละบ่อยละบ่อยๆใจบ่อยละแม่นแม่นอีแห่งออกลมต้องด้วยใจ อยู่ไหนน้องรถเสียงสงลาตามดงตามป่าตามดอนตามภูเขาเราพาภูแก้มมาไล่อื่นหาที่ทอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยดอนลง สายลมต้นหูดังตามสายลมต้นหูดังตามสั่งทุกข้ามบ้านไอ้เน่านังเสียงมันสั่งน้ำลมเยิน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 แก้มอินเออแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าหักสองเฮาอย่าให้เพมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเดิม สีเมืองเดิม
พี่น้องนี่กระถินผ่าปลาขึ้นเมื่อทางอีสานขึ้นหอดหมอลำใจเกินร้อยนี่เด้อครับ รับงานราคาเก่าเด้อ แต่ว่าปีหกเจ็ดเต็มแล้ว ผู้ใดสิเป็นบุญปีหกแปดขึ้นหอดหมอลำใจเกินร้อยนี่เด้อ
ใส่โศกใส่โศกให้แน่ ใส่โศกใส่โศกให้แน่ยกมือใส่แน่อยู่หน้าเวทีคนมวนกับมวนอีหลีแต่หมอลำนี้มันบุกมาตายเบิ่งไปไล่แต่ต้องเข้าใจจังใดก็ได้ฟังเธอทุกฟังจะขอเอียง รำรีรำไร น้ำตาเฮาเอ๋ย เต้ยโศกมันก็ต้องหลั่งไหล ถึงจังหวะดนตรี ก็ต้องข
องให้ตามบทบาทลีลา เศร้าเดเศร้าเด ก่อนไปนำมือเสร็จน้ำตา ได้โศกได้โศกก็ยังว่าเอบีขอมาเฮาก็ต้องตา
เอาฟ้อนฟ้อนฟ้อนหมอลำฟ้อน
โอ้ยจังว่าเนาะเฮาเอาให้ถือใจเพิ่นลำซิ่งลำยาวลำเดินลำเกินก็เพราะว่าอันนี้มาขอใจโศกโลกในโลกปลูกเทผู้คาเกิดจากท้องพ่อแม่มาจากหมอลำว่าเหลือคนฟังลำ แห่งแทนอ ทั้งมวลทั้งห้องให้ไปนำผู้ขอเพลงแห่งกำลังเมาซ้ำ ขันบ่เฮ็ดนำเพิ่นก็ห้องมาว่า ถ้าถือใจสาธุ สิสู่อดเอาดอกนา ได้โศกทั้งน้ำหูน้ำตาตั้งแต่เกิดมาบ่มีไผพาเฮ็ดแนวนี้เลย
เดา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 
ได้ไปแต่วันไหนสีแจงได้ไปแต่วันไหนสีแจงฟันไปแห้งแห้งเบาแห้งลื่นฟันไปน้ำทั้งเสียงสะอื้นเพื่อนเล่นอยู่ยังคืนขอแนวอื่นขอได้อ่อนได้โยกขอใจสมมาอกแห้งแก่นอตั้งบ่ลดโดนมาลำบาก ผู้ฟังเอ เสียงเสียงเสียง มาเปิดแห้งให้โน ทั้งมวลทั้งห้องให้ไปนำผู้ขอเพลงแห่งกำลังเมาซ้ำ พันบ่เฮ็ดนำเพิ่นก็ห้องมาว่า ถ้าถือใจสาธุ สิสู่อดเล่าดอกนา ได้โศกทั้งน้ำหัวน้ำตาตั้งแต่เกิดมาบ่มีไผพาเฮ็ดแนวนี้เลยเอาเด้าทุ่งท้าย เราไปแต่วันไหนสีแจงเลยไปแต่วันไหนสีแจงวันไปแห้งแห้งเบาแห้งลื่นวันไปน้ำทั้งเสียงสะอื้นเพื่อนเล่นอยู่ยังคืนขอแนวอื่นขอได้อ่อนได้โยกขอใจสมมาโอเคแต่นอตั้งบ่รู้ตนมาลำบาก ผู้ฟังเอ้ย ขอบคุณความเมตตาสงสารครับ จวดต่อ
เสียงดังๆ